สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hwanjeab Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้มาทำกับข้าวนะคะ ทุกคนเราจะมากินนี่เลยส้มตำนะคะ ยามเย็นยามดึกยามมืดกันแล้วนะคะ ทุกคนเป็นแคบหมูนะคะ แล้วก็หมูยอปูอัด ขนมจีนแล้วก็ปลาหมึกตัวน้อยน้อยนะคะ นี่เลย แล้วก็ส้มตำของเรานะคะ เป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ เป็นสูตรเราเองอะเนาะเราอยากกินรสไหนก็เราก็ตำรสนั้นนะคะ แล้วก็จะมีนี่เป็นเขาเรียกหน่อไม้ย่านางนะคะ ตอนเมื่อเช้าอะไปหาหน่อไม้ต้มแล้วมันไม่มีเราก็เลยได้หน่อไม้ย่านางมา นี่แล้วก็จะมีผักนะคะ ก็จะมีถั่วฝักยาวเงานะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกผักกาดจองนะคะ แตงกวาแล้วก็อันนี้ก็เป็นยอดชะอมนะคะ นี่เลยมาไม่เป็นการเสียเวลาเรามาจิ้มกันเลยนะคะ มาชิมกัน อันดับแรก ใช้ช้อนหรือใช้มือดีเนาะใช้ช้อนก่อนแล้วกันเนาะแบบสุภาพสุภาพ นี่โหอันนี้คือปูเค็มนะทุกคนอันนี้อร่อยนี่ส้มตำกินกับ หมูยอไม่ถนัดอะทุกคนการกินส้มตำแบบ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นแบบ มูมามนิดนึงนะนี่ ตำเองกินเองอร่อย เปรี้ยวนิดนึง ไม่เผ็ดมากนะ เพราะว่าเรามีครกเล็กไงทุกคน มันก็เลยแบบว่าเราต้องตำอย่างอื่นมาแล้วก็มาคลุกกับเส้นส้มตำนะ นี่เลย แล้วก็จะมีมะเขือคือก็มีนะทุกคน นี่ทีเด็ดเลย นี่เลยปลาร้า นี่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 พี่ชาคะ สนใจไหมคะ ปลาร้าตัวค่ะ
ลูกมาปูอัดให้ลูกหน่อย
ลูกกินไม่ได้ปลาร้า
อ๋อ
กินไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้
เดินผ่านลูกเดินผ่าน
นี่แล้วก็ปูอัด กินไปเลย เด็ด อร่อยอ่ะ คุณกินไหม
จริงครับ
กินไหม มา เดี๋ยวมีน้องๆนะ ส้มตำตำไว้เกือบจะเซ็งแล้วอะทุกคน อันนี้พี่เจี๊ยบต้องขอโทษเลย แล้วก็นี่เลยแคบหมู ถ้ากินมุมมามหรือว่ามีเสียงจุ๊บจ๊บจุ๊บจ๊บจุ๊บจ๊บนี่ต้องขอโทษด้วยนะคะ นี่ ก็อร่อยอยู่นะ ถ้าได้น้ำเย็นๆนะ แบบน้ำฟองๆอ่ะ จะเด็ดกว่านี้อีก ไม่รู้ว่ารสชาติจะขาดอะไรบ้างนะ ต้องให้คนอื่นมาช่วยชิม นี่เลยนะคะ ส้มตำคำโตๆ เผ็ดกลางๆ แคบหมู แคบหมูนี่คือทีเด็ดเลยนะทุกคน กินกับส้มตำนี่คืออร่อยมาก
มาครับมาครับเหยียบหน่อยครับเหยียบไปนิดนึงเหยียบไปตรงตะกับโอ้ยโอ้ย
เราต้องนั่งแบบ
เย็นๆครับ
เย็นๆใช่ไหม
หลังจาก เลิกงามยามดีสวัสดีครับก่อนอื่นสวัสดีกันเลยวันนี้มีปลาหมึกด้วย
ใช่ แต่ปลาหมึกนี้อาจจะแบบติดเค็มนิดนึงนะทุกคนส้มตำ
วันนี้ส้มตำอะไรครับ
ปูปลาร้า
โอ้ปูปลาร้าเหรอ
หลายอย่างเลยอ่ะ
วันนี้เราทำงานกันทั้งวันเหนื่อยมากกับการขุดดินขุดหลุม
ใช่ ขุดหลุมของไส้ไก่
นี่
ชิมคุณชิม
ปลาร้ากับมะเขือคลื่น
จะขอว่าน่าจะแบบถ้าเติมน้ำปลาร้าอีกนิดนึงนะน่าจะนัว
อือหือ
นัวไหม
ได้นะ
ได้แล้ว
อืม
เดี๋ยวเราให้น้องสะใภ้มาชิมด้วย
อืมอือหือ
ให้น้องสะใภ้มาชิม เพื่อการันตีว่ารสชาติโอเคอยู่นะ
อืม
นี่หมูยอ
อือหือ
อือหือ
อะไรรู้ไหม
อะไรคะ
ไม่อยากคุยเลยEP เนี้ย
ทำไมอ่ะ
กินอย่างเดียวเพราะว่าอากาศดีบรรยากาศดีด้วยตอนนี้ดงอ้อยเพิ่งจะตัดอ้อยไป
ใช่ พื้นที่มันก็จะ
มันก็เลยจะโล่งๆมองเห็นสุดลูกหูลูกตา
ใช่
อืม
หน่อไม้
หน่อไม้
อร่อยอยู่นะกินกับส้มตำทุกคนหน่อไม้อ่ะ
การกินส้มตำเนี่ยมันต้องกินแบบอร่อยนะถ้าไปกินแบบข้าวเหนียวมันจะแบบไม่
ใช่ เหมือนแบบมันกินต้องกินแบบเขาเรียกมูมามนิดนึงอ่ะ
งุมมาม
มันจะได้อรรถรสนะคะ นี่ส้มตำคำโตๆ
การที่เรา กินข้าวกับมือเนี่ย เป็นอะไรที่สุดยอดเลย
ผักกันจอง
นะครับ
ก็คำเดียวแหละ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่
สวัสดีค่ะ
อย่างอื่นอันนี้เป็นแฟนน้องช็อปนะคะถ้าอยากรู้ว่าน้องช็อปคือใครก็ไปดูได้ที่ช่องอยู่ไปวัน Channel นะคะนี่เลย มาแต่พี่เจี๊ยบเหมือนจะแบบโดนหินนะทุกคน <laughs> เลยนั่งไม่อยู่ฮะ
อ่ะใช้มือเลยนะ ใช้มือเลยนะ
ใช้มือ
ใช้มือ
ส้มตำถ้าไม่กินมือไม่ค่อยอร่อย
ใช่มันจะไม่แซ่บไง
นี่ ใช่
ลองดู
ลองดูเพราะว่า
ว่าขาดเฟิร์มอะไรแต่พี่ว่าอร่อยแล้ว
อร่อยใช่ป่ะ ไม่รู้เพราะว่า พี่เจี๊ยบอะถ้าการตำส้มตำอะคือน้อยมากที่จะตำนะคะปกติจะไปกินบ้านเจนา
หรือไม่ก็น้องเบนซ์น้องโบตำโบวี่
แฟนพี่โจ ใช่ ถูกต้องจะ
อืม
เป็นไง
อืม
นี่หมายความว่า
อร่อยค่ะ
อ๋อเหรอ
<laughs> เฮ้ย ยังไม่ทันลงท้องเลยอ่ะ
ให้โดนลิ้นก็รู้แล้ว
แค่โดนลิ้นก็รู้แล้วว่า
ใช่ไหมโอ้โห เราไม่ได้อวยนะทุกคน
อันนี้เหมือนมันเหมือนตำป่าเนาะ
ใช่
ก็คือเราอยากกินอะไรเราก็ใส่ทุกอย่างเพราะว่าเราตำเองไง
ใช่ใช่ใช่
ขออนุญาตนะคะทุกคนถ้าใครหิวก็ไป
ลุกไปเอาครกมะละกอในตู้มีก็ตำมาเลยครับ
ใช่ค่ะ
เมนูง่ายๆเลยนะส้มตำเนี่ยเป็นอะไรที่แบบกินแล้วไม่เบื่อ
ใช่ แล้วมันกินได้ทุกวันนะส้มตำอ่ะ
ส้มตำกินได้ทุกวัน นี่ดูขนาดมืดขนาดนี้ 2 ทุ่มฝ่ายังนั่งกินส้มตำอยู่เลย
ใช่ไหม
ถ้าพี่เจี๊ยบมาหันทำรายการกินนะไม่ต้องกลัวทุกคนอ้วนแน่นอน
แค่นี้ก็บวมแล้วทุกคน
<laughs>
แค่นี้ก็จะ กางเกงบอกว่าพี่ ไม่ไหวแล้วนะ
กางเกงร้องอะเหรอ
ใช่
พรุ่งนี้ค่อยลด
อ๋อวันนี้ไม่ว่างพรุ่งนี้ค่อยลด
ใช่
เนื้อผักอ่ะ เก็บเลย ปูเค็มนะอันเนี้ย เค็มเค็มปู ถ้าเกิดจะมีเสียงเงียบๆหน่อยก็ต้องขอโทษนะเพราะว่า <laughs> เหมือนเราหิว เป็นเมนูง่ายๆเลยนะคะส้มตำเนี่ย จากในช่องของโบเบนบิลน้องโบน้องเบนกันอะ เห็นเขากินก็อร่อยนะทุกคนอันนี้เรื่องจริงเลยอะ
เรากินก็อร่อย
ใช่ไหม
<laughs> ใช่
ปูอัด
การที่กินส้มตำเนี่ยทำให้คนที่เห็นน่ะแบบ
มันต้องกินแบบตะกะ <laughs>
อยากกินไปด้วยเลย
ใช่
น่าจะแสบ
ไม่เผ็ดไหมล่ะ
อืม
สำหรับเราอะไม่เผ็ดหรอก แต่คนอื่นเขาอาจจะเผ็ดก็ได้นะ
ใช่
ยั่วๆเลยทุกคน หมูยอ ฟินมาก
เสียงดังฟังชัด
กรอบ กรอบฟันแตก <chuckles> ฟันแตกนี่ไม่ใช่อะไรนะกรอบของจริง <chuckles> เหมือนตอนหิวเราแบบโซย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 อะเราไม่มีจังหวะให้แบบหยุดนิ่งเลยนะ
อืม
แล้วตอนนี้คือแบบ พอนานๆไปอะเหมือนมันอยู่ท้องอะ
มันไม่มีจังหวะให้พักไง
ใช่
มันอิ่ม
ใช่
ใช่
ผักก้านจองอร่อยนะ
อืม
กินยัง
กินแล้วไง
กรอบ ว่าจะเอามาปลูกอยู่ที่อาณาจักรเราอยู่
ใครมีวิธีปลูกก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยครับอยากรู้วิธีการปลูกทุกคนคอมเมนต์มาบอกหน่อย โอ้ แสดงว่าอร่อยจริง
เต็มท้อง
อันนี้ เสียงเสือโคร่งคำรามใครไม่เคยเห็นพี่เจี๊ยบใน
ใช่
moment นี้เข้ามาดู EP นี้รู้เลยอ่ะโอ้ฮ่า
แต่โดยปกติแล้วพี่เจี๊ยบเป็นคนกินข้าวคำใหญ่นะ แล้วก็เหมือนเป็นคนแบบกินแบบคำใหญ่แล้วคำโตแล้วแบบแป๊บเดียวอิ่ม
แล้วเคี้ยวไม่ละเอียด
ใช่แต่ก็จะกินบ่อย นี่คือเหตุผลของคนอ้วน
กินป่ะ
เขาเรียกว่าคนกินข้าวอร่อย
ใช่นี่ ฟิน
ฟิน
มันฟินนั่นหนอ
จริงเคยกินไหมผักก้านจอง
ครั้งแรก
จริงป่ะ
ใช่
รสชาติเป็นไงบ้าง
อ้าวยังไม่ได้กินเลย
ล่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
นึกว่ากินไปแล้วไง
<laughs> ยัง
ลองกินกับส้มตำ บอกหน่อยว่ารสชาติเป็นไงบ้างนะ
อืม
อืม อืม
ถ้าคนไม่เคยกินก็จะแบบฝาด
มันติดขมนิดนึง
มันจะมีขมนิดนึงใช่แล้วก็จะน้ำเยอะเวลากัดไปมันจะน้ำมันจะฉ่ำๆหน่อย
ใช่ ใช่แต่
กรอบ
กรอบ
โดยรวม
ได้
อร่อย
อร่อย ผ่าน
กินได้
ปลูกได้
ๆปลูกได้เพราะว่าเริ่มกินเป็นแล้ว
ใช่
กินได้ไงถ้ากินเป็นก็ปลูกได้
ใช่ ใช่
ใช่ เราเน้นของที่กินได้
อืม อื้อฮือ ตุยเลยพี่เจี๊ยบ
ใช่
เนี่ยทำตั้งแต่ยังไม่มืดแต่จนฟ้ามืดอ่ะ
ใช่
นี่ถ้าเกิดฟ้าไม่มืดได้จะมองเห็นเป็นร่องอ้อยสวยๆเลย ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะทุกคนตอนแรกอะกะว่าจะถ่ายแบบ
โหเห็นวิวเลย
พระอาทิตย์กำลังตกดินแบบบรรยากาศยามเย็นสวยๆแต่ด้วยความที่ว่าส้มตำมาช้า ต้องขอโทษด้วยนะคะ
ทำของช้า เลยอดเห็นวิวเลยได้เห็นต้นม่วงแทนกลางคืน
โอเคค่ะสำหรับส้มตำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากทำก็ไปซื้อตามร้านที่รสเด็ดๆรสจัดๆที่เราเคยซื้อแล้วเอ้ยถูกปากก็ มานั่งแกะแล้วก็ดูพวกเรากินกันไปพร้อมๆกันเลยก็ได้นะคะสำหรับ EP นี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เป็นเมนูกินนะคะ <laughs> ของพี่เจี๊ยบนะคะเพิ่งจะทำก็คอมเมนต์มาติชมได้นะคะ ว่าอุ๊ยพี่เจี๊ยบต้องกินแบบนี้ต้องเป็นอย่างนี้ต้องอย่างนี้นะคะคอมเมนต์มาพูดคุยกับพวกเราได้นะคะสำหรับ EP นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก Facebook ของน้องจินด้วยนะคะ
ชื่อจริงๆไง
จริงๆไง
ใช่จริงๆไง
จริงๆไง
ก็จริงๆไง
ใช่ค่ะจริงๆไง
โอเคครับไปครับ
โอเคค่ะสำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ไปค่ะ
ไปไหนนะก็นั่งอยู่นี่ กลับเลยเหรอ
กลับค่ะ
โอเค กลับแล้วเหรอ
กลับค่ะเพราะไม่ไหวแล้วเต็มท้องแล้วค่ะ
กลับแล้วเหรอ
ใช่
แล้วจะเปิดช่องกินจะเป็นรายการกิน ไปแล้วเหรอ
ดูผลประกอบการ EP แรกก่อนนะ <laughs> ดูผลประกอบการ EP แรกก่อนนะคะ ว่าเป็นแบบไหนนะคะ แล้วเผื่ออาจจะแบบ ไม่ได้ทำกับข้าวก็อาจจะมานั่งกินชวนทุกคนคุย
ใครอยากให้เรามานั่งกินให้ดูก็คอมเมนต์มา
ใช
อยากให้เรากินเมนูอะไรก็คอมเมนต์มา
่ นี่ใช่ค่ะคอมเมนต์มานะคะ
เดี๋ยวพยายามจะทำให้ถ้ามันทำได้นะถ้า
แล้วมาดูพี่เจี๊ยบบวมไปด้วยกันนะคะ ไปค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ มาดูว่าเราจะทำเมนูอะไรหรือว่าเราจะกินเมนูอะไรอีกนะคะสำหรับ EP นี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ไปเจอกันใหม่ EP หน้า
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย